เริ่มมาทำงานที่มหาลัยเกษตรศาสตร์ที่กำแพงแสนนะครับตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับถึงปีนี้ก็สามสิบกว่าปีแล้วนะครับสอนมาทั้งหมดเจ็ดหลักสูตรนะครับตั้งแต่ทำมาเนี่ยนะตั้งแต่ดั้งเดิมเลยที่เป็นสาขาทางด้านศึกษาศาสตร์เกษตรนะครับเป็นครูเกษตรแล้วก็เริ่มมีเกษตรสิ่งแวดล้อมเกษตรและสิ่งแวดล้อมศึกษานะครับแบบสี่ปีห้าปีมา เกษตรกรรมนะครับนะสาขาเกษตรกรรมศึกษาอีกนะครับนะแล้วก็มีสาขาเกษตรศาสตร์อีกนะครับนะก็รวมแล้วเบ็ดเสร็จเราพัฒนามาถึง เจ็ดหลักสูตรนะครับก็ไปสอนแต่รู้สึกประทับใจเนาะที่ตัวเองเนี่ยได้มาเป็นส่วนหนึ่งนะของมหาลัยเกษตรศาสตร์ที่ได้เข้ามามีโอกาสร่วมนะครับนะเป็น อาจารย์นะครับที่ได้ทำหน้าที่สอนนะครับแล้วก็ พัฒนาบุคลากรพัฒนานิสิตนะครับให้ออกไปรับใช้สังคมเพื่อนร่วมงานเนาะน้องๆที่ที่เราทำงานร่วมกันนะครับนะ ทั้งทั้งทางเจ้าหน้าที่ด้วยอะไรเงี้ยนะครับนะก็ได้ช่วยกันนะครับเรา เราทำงานกันบนความพร้อมนะครับที่จำกัดนะครับเราก็ได้ช่วยกันแล้วก็ร่วมมือกันนะครับคอยให้กำลังใจกันนะครับแล้วก็คอยส่งเสริมสนับสนุนช่วยเหลือนะครับแล้วก็ช่วยกันพัฒนานะครับทำให้งานที่ดูมีปัญหาดูยากๆก็สามารถประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดีนะครับตลอดที่ทำงานมาก็ ก็ถึงแม้จะมีอุปสรรคนะครับแต่ก็เราก็เดินทางต่อสู้มาจนจนได้ก้าวหน้ามาถึงปัจจุบันนี้ประทับใจในส่วนที่เป็น ผู้บริหารนะครับที่คอยสนับสนุนนะครับตัวผมเองด้วยนะให้ให้โอกาสได้ไปศึกษาต่อนะครับในระดับปริญญาโทปริญญาเอกนะครับรวมถึงการสนับสนุนในการทำงานนะครับการขอวัสดุ ของบประมาณต่างๆนะครับมาพัฒนาได้มีอาคารนะครับปฏิบัติการที่อยู่ในในฟาร์มของภาควิชาการพัฒนาทรัพยากรชุมชนอันนั้นก็ได้รับการสนับสนุนทำให้ ได้ครุภัณฑ์นะครับมามาสร้างแล้วก็ทำให้เราสามารถจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นไปนะครับผมอยากจะฝากไว้นะครับนะก็ขอให้เรามี ยึดมั่นนะในสิ่งทำในสิ่งที่ถูกต้องนะครับนะขอให้ยึดมั่นในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมนะครับมีความซื่อสัตย์มีความซื่อสัตย์สุจริตนะครับนะซึ่งจะทำให้ เราเนี่ยได้รับความไว้วางใจนะครับนะแล้วก็เกิดการยอมรับ ในหน้าที่การงานของเรานะครับเราเราก็จะสามารถเเป็นที่พึ่งของสังคมแล้วก็ ประเทศชาติได้นะครับก็ขอฝากน้องๆที่ที่ยังทำงานอยู่ครับผม
เริ่มเข้ามาตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพัน ห้าร้อยสามสิบสอง ก็ร่วมกันทำงานทั้งหมด สามสิบหก ปี สี่ เดือนนะครับ สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องเจอแน่ๆก็คือว่าเวลานักเรียนมาโรงเรียนเนี่ยเขาก็จะต้องมาทานข้าวถาดแล้วก็ กินนม เราก็จะมีโอกาสได้ไปตัดถุงนมได้ไปดูข้าวถาด แล้วก็จำได้ตอนก่อนจะกลับบ้านเด็กๆก็จะต้องปะแป้งก่อนที่จะกลับบ้าน คือได้แบบมีการมีการเลือกตั้งสภานักเรียนนะครับอย่างเป็นทางการครั้งแรกก็ในช่วงแรกๆที่ผมได้มาทำงาน แต่ตัวผมเองไม่ได้ทำงานคนเดียวนะครับ ก็มีเพื่อนอีกสองท่านที่ที่เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงก็คือท่านอาจารย์พิมพร แล้วก็ท่านอาจารย์ทศพลบุญธรรมนะครับ ก็ได้ได้ได้จับกวนกัน แล้วก็มีพี่เลี้ยงท่านหนึ่งจะต้องเอ่ยนามท่านนิดนึงก็คือท่านอาจารย์วังสรรค์สุฉันทบุตรนะครับ ด้วยด้วยศักยภาพของเรา สามคนนะครับที่ที่มารวมตัวกันเนี่ยนะครับ ก็ได้มาคุยกันแล้วก็มีพี่พวกพี่ๆพี่หลายๆท่านเหมือนกัน คุยกันว่าเราจะทำค่ายครั้งนี้เอง โดยเราไม่จ้างก็เลยเริ่มมาทำกลางคืนนะครับ ก็มาซ้อมกันด้วยด้วยด้วยแรงกดดันเนี่ยเราก็เลยมีการซ้อมกันค่อนข้างมากในในสุดแล้วเราก็พัฒนาเป็นมืออาชีพได้เลยนะครับ ถ้าพูดถึงตอนนี้ก็เป็นเรื่องที่ประทับใจมากๆ แล้วก็ ถ้าพูดถึงการ จัดค่ายหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นวิทยากรกลุ่มสัมพันธ์เนี่ย ตอนนี้ก็มีน้องๆนะครับเข้ามาแทนแล้ว แต่สมัยก่อนเนี่ยถ้าเกิดพูดถึงค่ายปุ๊บต้องนึกถึงอาจารย์วิโชติโดยตลอดอยู่แล้ว อันนี้ก็เป็นที่ประจักษ์ด้วยสายตาแล้วก็ชื่อเสียงให้กับ ทางข้างในและข้างนอกนะครับ อันนี้ก็ ก็เป็นสิ่งที่ที่พูดมาโดยตลอดนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ โรงเรียนมหาวิทยาลัยนะครับ แล้วก็พี่ๆนั้นที่ให้โอกาสผมนะครับ ได้มาทำงานที่โรงเรียนสาธิตแห่งนี้นะครับ แล้วก็ ฝากโรงเรียนไว้ใน กับน้องๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ตลอดระยะเวลา สามสิบเจ็ด ปี แห่งความภาคภูมิใจในการทำงานที่ชอบกับสถานที่แห่งนี้ ดิฉันได้ฝากผลงานต่างๆไว้มากมาย จะขอยกตัวอย่างเฉพาะที่ยังคงอยู่ณปัจจุบัน อันที่หนึ่ง ดิฉันได้เป็นกรรมการริเริ่มโครงการแลกเปลี่ยนนักเรียนไทยญี่ปุ่น อันดับที่สอง ดิฉันได้เป็นกรรมการจัดทำหลักสูตรภาษาอังกฤษศึกษาร่วมกับทีมงานของท่านดอกเตอร์พงษ์พันธ์ไตรมงคลกูล อันดับที่สาม ดิฉันได้เป็นกรรมการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรห้องเรียนพิเศษ English Program หลักสูตรบาลีสากยะสีหะ นอกจากนี้ดิฉันได้รับเชิญจากทีมงานวิจัย จากคณะศึกษาศาสตร์และพัฒนศาสตร์ ร่วมการทำวิจัยจนประสบความสำเร็จ และได้รับการเผยแพร่ในระดับนานาชาติ ซึ่งเป็นดัชนีตัวชี้วัดของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยวิจัยค่ะ ในวาระที่ครูใกล้จะเกษียณอายุราชการ ครูขอเป็นกำลังใจให้กับรุ่นน้องทุกคน เมื่อมีโอกาสในการทำงาน ก็ขอให้ทำงานในสิ่งนั้นให้ดีที่สุดเต็มความสามารถเพื่อโรงเรียนและชุมชนของเรา และที่สำคัญให้น้องๆดูแลสุขภาพ ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญนะคะ ขอบคุณมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่ให้โอกาสดิฉันในการทำงานที่มั่นคง และคงสถานะเป็นข้าราชการพลเรือนในสถาบันอุดมศึกษาค่ะ ขอบคุณคณะศึกษาศาสตร์และพัฒนศาสตร์ที่ให้โอกาสในการพัฒนาทางด้านวิชาชีพ ขอขอบคุณโรงเรียนสาธิต ผู้บริหารทุกยุคทุกสมัยที่ให้โอกาสดิฉันในการพัฒนาตนเอง และให้ความสำคัญในเรื่องต่างๆด้วยดีตลอดมา ดิฉันขอขอบคุณคณาจารย์ ทั้งอาจารย์ไทยและอาจารย์ต่างชาติ ขอบคุณน้องๆฝ่ายสนับสนุน ขอบคุณคนงานแม่บ้านที่ให้กำลังใจและอำนวยความสะดวกในเรื่องการทำงานด้วยดีตลอดมา สุดท้ายนี้ขอส่งความรักและความปรารถนาดีไปยังทุกคนนะคะ คิดถึงและรักทุกคนเสมอค่ะ
สามสิบเจ็ด ปี กับการทำงานที่โรงเรียนแห่งนี้ มีการทำงานอยู่หลากหลาย ทั้งในเรื่องของการเรียนการสอน การทำปฏิบัติหน้าที่ในเรื่องของการเป็นหัวหน้างาน หัวหน้ากลุ่มสาระ หัวหน้าหมวด และงานอื่นๆอีกมากมาย นอกจากนี้ยังได้รับการให้เป็นผู้บริหารของโรงเรียนสาธิต ก็ถือว่าเป็นผลงานที่ดิฉันภาคภูมิใจ ที่สามารถทำให้โรงเรียนสาธิตมีแนวทางในการพัฒนาต่อในทุกๆด้าน สำหรับเรื่องของการเรียนการสอน ผลงานที่ตัวเองภาคภูมิใจ ก็คือเรื่องของการส่งเด็กนักเรียนเข้าแข่งขัน ประกวดได้รางวัลชนะเลิศระดับที่หนึ่งนะคะของระดับประเทศ ด้านการรู้เท่าทันสื่อ ซึ่งในส่วนของตรงนี้ดิฉันคิดว่าถ้าการเรียนการสอน แล้วสามารถพานักเรียนไปสู่ลำดับที่หนึ่งของระดับประเทศได้ ก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจที่สุดแล้ว วันนี้โรงเรียนสาธิตถือว่าเป็นบ้านของเรา เรามีหน้าที่ในการดูแล แล้วก็ช่วยกันพัฒนาโรงเรียน เพื่อให้ก้าวไปเป็นลำดับต้นๆของระดับจังหวัดและระดับประเทศ ก็ฝากความหวังไว้กับน้องๆที่จะสานต่อเจตนารมณ์ในส่วนของตรงนี้ ความสำเร็จในวันนี้ไม่ได้มาด้วยความบังเอิญ แต่มาจากที่ทุกคนได้มีส่วนร่วม และช่วยกันเติมเต็มให้กับโรงเรียนสาธิต วันนี้ดิฉันเองขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่กล่าวมาข้างต้น ทั้งที่เริ่มทำงานครั้งแรกและในปัจจุบันนี้ ด้วยรักอาจารย์ณัฐยาค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์ทศพลบุญธรรมนะครับ ก็เป็นอาจารย์โรงเรียนสาธิตครับ มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง สมัยนั้นอาจารย์ท่านอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ปริชาติจันเพ็ญ ท่านเป็นเขาเรียกว่าเป็นตำแหน่งสมัยนั้นเขาเรียกรองอาจารย์ใหญ่นะท่านขึ้นไปเป็นรองอาจารย์ใหญ่ผมก็เลยได้มาสอนกิจกรรมแนะแนวแทนท่านนะก็ขอบคุณท่านที่รับผมมานะครับท่านเป็นผู้ที่สอบสัมภาษณ์ผมก็ได้รับผิดชอบสอนกิจกรรมแนะแนวก็คือเป็นอาจารย์แนะแนวคนเดียวแล้วแหละสอนทั้งโรงเรียน <laughs> สมัยนั้นนะครับก็ดีครับเด็กน่ารักตอนแรกตั้งใจมาอยู่ไม่นานนะครับแต่พอมาอยู่แล้วเนี่ยเด็กน่ารักนะแล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยงานเนี่ยองค์กรเพื่อนฝูงให้ดีมากนะก็เลยติดใจอยู่มาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับการสอนก็ส่วนมากก็จะใช้กิจกรรมพวกเป็นลักษณะเน้นให้เด็กปฏิบัติมากกว่าการที่จะเป็นโจทย์คิดอย่างเดียวอะไรประมาณนั้นนะครับเพราะว่าเป็นกิจกรรมแนะแนวที่ต้องฝึกเด็กเข้ามหาวิทยาลัยอย่างเช่นการคิดคะแนนแล้วก็คิดได้เข้าได้พยากรณ์เด็กถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ คาดการณ์ได้เด็กกลับมาอันนี้ประทับใจมากเด็กนักเรียนเจอนี่เขาจะวิ่งมาหามาทักทายอาจารย์หนูติดแล้วหนูได้ทำอาชีพนี้เพราะว่าอาจารย์แล้วก็วันไหว้ครูเขาเด็กก็จะเข้ามาหาเอาของมาฝากบ้างบางรุ่นอันนี้คือสิ่งที่ได้ทำกับเด็กแล้วก็เห็นผลในสังคมเราเนี่ยครับถ้าบุคลากรได้รู้จักทำความรู้จักกันเยอะๆนะมีกิจกรรมอะไรก็เข้าไปร่วมไม้ร่วมมือไปแสดงตน <laughs> ไปร่วมกิจกรรมมันก็จะทำความรู้จักแล้วก็คุ้นเคยมันจะนำพามาซึ่งการช่วยเหลือซึ่งกันและกันหรือว่าข้อแนะนำดีๆผมขอขอบคุณมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับที่ให้ผมได้เข้ามาทำงานที่นี่โรงเรียนสาธิตก็เป็นสถาบันที่ผมรักและก็พยายามตอบแทนสถาบันไม่ว่าจะทำตัวเป็นเรื่องของอาจารย์ที่ดีเป็นครูที่ดีสุดท้ายที่อยากจะฝากก็คือขอบคุณเพื่อนร่วมงานพี่น้องที่อยู่ในโรงเรียนสาธิตที่ผมได้เคยร่วมมือร่วมงานและก็ช่วยงานผมเนี่ยอันนี้ขอบคุณมากๆครับ
เริ่มแรกผมก็มาทำงานเป็นพนักงานทั่วไป ดูแลต้นไม้ปลูกต้นไม้ให้กับโรงเรียน ทุกวันต้นไม้ก็เติบโตใหญ่ให้ร่มเย็นกับโรงเรียนอยู่จนถึงปัจจุบันครับ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด โรงเรียนสาธิตได้ขาดพนักงานขับรถยนต์ รุ่นนั้นอาจารย์สุรพลเป็นหัวหน้ายานพาหนะและอาคารสถานที่ อาจารย์อธิเกียรติทองเพิ่มเป็นอาจารย์ใหญ่ และอาจารย์มาริวัลย์การยนชาตรีเป็นรองบริหาร ท่านได้เห็นความสามารถผมได้ขับรถยนต์เป็น และรับผิดชอบหน้าที่ดี ท่านเลยให้ผมขึ้นมาเป็นพนักงานขับรถยนต์จนถึงปัจจุบันนี้ครับ สิ่งที่ประทับใจและภาคภูมิใจของผม ภายในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ครับ ตอนนั้นอาจารย์ที่เกียรติทองเพิ่มท่านเป็นอาจารย์ใหญ่อยู่ของโรงเรียนสาธิตเกษตรกำแพงแสน ท่านได้เห็นความสามารถของผมในการทำงาน ท่านเลยให้ผมได้รับรางวัลดีเด่นของมหาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสน แล้วผมก็ขอบคุณท่านอาจารย์อธิเกียรติมากๆครับ และอาจารย์มดิวันการชนะชาตรีด้วย อดีตผู้บริหารหรืออาจารย์ใหญ่ที่ผ่านมาครับบังเอิญเราเราอยู่ใกล้กับอาจารย์อยู่กับครูอยู่กับผู้บริหารที่เป็นอาจารย์เป็นครู ผมก็ได้ข้อคิดที่ว่าการทำงานเราก็ต้องเก็บเอาไปทำการบ้านให้งานมันราบรื่น เอาไปเก็บเป็นความคิด ให้พรุ่งนี้จะไปขับรถเราต้องเอาเอาไปคิดว่าเราจะไปยังไงให้สะดวกและปลอดภัยเพื่อเดินทางมันจะได้ ราบรื่น คือพูดง่ายๆคือมันมันจะได้ไม่หลงทั้งไปทั้งกลับให้ปลอดภัย กลับไปปลอดภัยกลับปลอดภัย นี่คือสิ่งที่พนักงานขับรถต้องคิดไว้เป็นหัวข้อคิดเลยครับ เดินทาง ถึงที่ปลอดภัยกลับถึงที่ปลอดภัยนั่นก็คือครับนักคนขับรถ สุดยอด ผมก็ขอขอบคุณโรงเรียนสาธิตเกษตรกำแพงแสน วิทยาเขตกำแพงแสน และคณะศึกษาศาสตร์ พัฒนาศาสตร์ที่ไว้วางใจให้ผมมาทำงานหน้าที่นี้ ผมภาคภูมิใจที่ทำให้ครอบครัวของผมมีความ มีความอยู่ดีมีสุข มีบ้านอยู่ มีข้าวกิน มีตังส่งลูกไปโรงเรียน มีรถขับมาทำงาน ก็ขอบคุณที่ ผมก็ได้เงินจากตรงนี้เลยครับ ที่มาพัฒนาครอบครัวผมให้ดีขึ้น
สวัสดีค่ะ ฉันนางอ้อยคำแสน ตำแหน่งพนักงานทั่วไป มาทำงานตั้งแต่สมัยอาจารย์อธิเกียรติทองเพิ่ม ท่านเป็นอาจารย์ใหญ่ที่โรงเรียน และก็อาจารย์มริวรรณกาญจนะชาตรีเป็นฝ่ายบริหาร ความจริงก็ไม่ไม่อยากออก นี่มันมีปัญหาเรื่องสุขภาพไม่ค่อยดี ก็เลยออกไปอยู่บ้านพักผ่อนหน่อย ขอบคุณน้องๆธุรการที่เป็นกัลยาณมิตรที่ดี ช่วยเหลือกันดูแลกันมาตลอด ขอบคุณมากที่ที่ดูแลพี่ด้วย <laughs> ไม่ค่อยสบายก็คอยดูแลกัน ภูมิใจที่ได้มาทำงานที่นี่ และก็มาเจอพวกอาจารย์ที่ดีๆที่น่ารักทุกๆคนขอบคุณอาจารย์ทุกคนที่น่ารักที่เหมือนครอบครัวเดียวกันแล้วแล้วรุ่นน้องรุ่นรุ่นล่างแล้วก็ทำงานก็ให้รักใคร่กันปองดองกันมีอะไรก็คุยกันได้คุยกันไม่ต้องทะเลาะกันขอบคุณโรงเรียนสาธิตเกษตรกำแพงแสนขอบคุณคณะศึกษาศาสตร์และพัฒนาศาสตร์ขอบคุณท่านผู้บริหารทุกท่านขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการโรงเรียนและท่านคณบดีถ้าพี่ออกจากงานแล้วเจอที่ไหนก็ทักทายกันเป็นเป็นเป็นพี่คนเดิม <laughs> รักทุกๆคน ขอบคุณทุกท่านที่รักและห่วงใยมาตลอดขอบคุณค่ะ
เจ้าบ่าวหอมแก้มเจ้าสาวหน่อยไหนๆแล้วก็
<laughs> อาจารย์ก็
ตอนเข้ามาทำงานทีแรกก็ทำเป็นคนงานก็มีหน้าที่ตักข้าวให้เด็กทำ กิจกรรมต่างๆของโรงเรียนทุกอย่างก็ยอมรับว่าเหนื่อยมากอพอดีได้ บรรจุงานก็ได้เจอกับอาจารย์สุคนมณีรัตน์ค่ะได้แนะนำให้ไปศึกษาต่อก็จบปริญญาตรี เอกการบริหารค่ะแล้ว ต่อมาก็มีผู้ใหญ่ใจดีให้ไปทำงานด้าน ธุรการเกี่ยวกับงานสารบัญได้อาจารย์สุคนมณีรัตน์อีกที่เป็นผู้สอนงานให้ทุกอย่าง เกี่ยวกับงานสารบัญในการร่างหนังสือโต้ตอบหนังสือก็ได้ทำงานตรงนี้แล้วก็เป็นงานที่เรารักด้วยก็ทำงานปฏิบัติตรงนั้นมาก็ตั้งใจเนาะแล้วก็ดูมาก็มีปัญหาด้านสุขภาพก็เลยขอปรับเปลี่ยน หน้าที่แล้วก็ได้มาทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ห้องสมุดจนถึงปัจจุบันนี้ที่ล่าสุดนี้ก็คือได้เป็นบุคลากรดีเด่นของ คณะศึกษาศาสตร์และพัฒนาศาสตร์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และที่ดีใจมากที่สุดคือเป็นบุคลากรดีเด่นของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่ดีใจที่สุดคือได้รางวัลด้วยค่ะ <laughs> ได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทค่ะ <laughs> ขอขอบคุณ โรงเรียนสาธิตเกษตรกำแพงแสนคณะศึกษาศาสตร์และพัฒนาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่ให้โอกาสได้มา บรรจุรับราชการเป็นลูกจ้างของมหาวิทยาลัยขอขอบคุณเพื่อนๆพี่น้องที่อาจารย์และบุคลากรทุกท่านที่ให้ความช่วยเหลือบางครั้งที่ไปขอความช่วยเหลือก็ไม่เคยขัดข้องอะไรเลยก็ขอขอบคุณณที่นี้ค่ะ หากมีอะไร ได้ผิดพลั้งพลาดประการใดก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยค่ะรักทุกคนนะคะคิดถึงกันบ้างนะคะ